สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดวงจรตรวจเช็ครีโมทโทรทัศน์นะครับ พวกรีโมททีวีนะครับ และนี่ก็สิเป็นรีโมทของเทปบลูทูธพวกลำโพงบลูทูธนะครับ สามารถเฮ็ดได้คือกันนะครับ นี่ก็สิเป็นตัวรับสัญญาณขนาดสองขานะครับ ตัวแบบใดก็ได้นะครับ แต่บางตัวจะเป็นกลมๆตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้สังเกตเบิ่งที่เป็นยาวๆนะครับ สีใดก็เฮ็ดได้เบิดนะครับ ก็จะมีหลอด แอล อี ดี หลอดใส หลอดใช้ไฟ สามโวลต์นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็บรรยากาศยามมื้อแลงสี่โมงนะครับ ก็สิมาไล่ขาเบิ่งนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็ขากลางนี่ก็สิเป็นขาไฟเข้านะครับ นี่นะครับ ขากลางนี่สีเขียวเป็นไฟเข้าของลบนะครับ อันนี้เป็นไฟเข้าของบวกนะครับ เข้ากับออกอยู่นำกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ขาขวานะครับ ส่วนขาด้านซ้ายสิเป็นไฟลบนะครับ นี่ครับ เป็นไฟลบออกนะครับ ต่อที่แรกหัวเทียนก็สิติดแล้วก็ดับไปนะครับ เพราะเราบ่ได้ใช้รีโมทกดนะครับ พอเรากดตรวจเช็ค มันก็สิกระพริบนะครับ ทำให้ไฟหลอดกระพริบนะครับ ให้เรารู้ว่ารีโมทนี้ยังบ่ทันเสียนะครับ มันเป็นไฟแบบว่าเอาไว้ตรวจเช็ครีโมททุกรีโมทนะครับ กดใช้ได้นะครับ สามารถติดนะครับ ถ้ารีโมทใดบ่ติดแปลว่ารีโมทนั้นเสียนะครับ นี่เป็นไฟที่ตรวจเช็คนะครับ ก็พามาเฮ็ดนะครับ ก่อนอื่นก็สิต่อสายไฟบวกฝั่งนี้ก่อนนะครับ มีสายบวกนะครับของหลอด แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ มาฝั่งนี้ต่อนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสายลบนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ ต่อพร้อมกันจั่งซี้นะครับ ต่อไปเลยก็สิต่อไฟเข้านะครับ ไฟลบขากลางนะครับ เพื่อเบิ่งบ่ต้องสับสนนะครับ บ่ต้องใส่ อาร์ หนึ่งโอห์มหรืออิหยังนะครับ เอาแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ นี่ครับ สายลบนะครับ บางคนนี่เพิ่นต่อผ่านพวกโอห์มพวก อาร์ หนึ่ง เค นะครับ แต่นี่สิบ่ผ่านนั่นนะครับ นี่ครับ เบิ่งหัวเทียนนะครับ ต่อครั้งแรกก็สิติดพึบนะครับ นะครับ นะครับ พอมัดไว้แล้วมันก็บ่ติดนะครับ เพราะว่าต้องใช้รีโมทครอบคลุมนะครับ ในการบังคับทำงานนะครับ ก็สิมาลองกดเบิ่งนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ทีเลยนะครับ ตามวงจรเลยนะครับ ครับก็สิมากดรีโมทนะครับ นี่นะครับ ไว้ตรวจเช็ครีโมทได้นะครับ
เครื่องนี้ซ่อมยังไม่เสร็จ
จะเป็นจั่งซี้นะครับ
ถ้าเอาเครื่องใหม่เข้ามา เอาเครื่องใหม่เข้ามามาเอ้าไปรับเครื่องใหม่ไปซ่อมเครื่องใหม่อีกเครื่องนี้หาที่รู้อยู่
นี่นะครับ นะครับ
หาอยู่นะ
ไฟออกแจ่มมากนะครับ
เลยซ่อมมาเป็นเครื่อง
เป็นจั่งซี้นะครับ รีโมทนี่แสดงว่าบ่ทันได้เสียนะครับ ของลำโพงบลูทูธนะครับ ยังดีอยู่นะครับ บ่ว่ารีโมทของตัวใดก็มากดใส่อันนี้ได้นะครับ ได้เบิดนะครับ เพียเรากดตรวจเช็คนะครับ กดตัวใดได้เบิดนะครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาเฮ็ดวงจรไฟตรวจเช็ครีโมทโทรทัศน์นะครับ คลิปนี้ก็คือเก่าฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ